ตำนานปอบตาพวง ผีตนแรกแห่งสยาม ตามบันทึก ชายแปลกหน้าแห่งเมืองลับแล เรื่องราวเกิดขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า รศหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ชายแปลกหน้าคนหนึ่งชื่อ ตาพวง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นชาวลาว ได้ล่องแพตามแม่น้ำน่านมาขึ้นฝั่ง และมาอาศัยอยู่ในกระท่อมใกล้กับวัดปากฝาง ตาพวงเป็นคนเก็บตัว และมีพฤติกรรมแปลกๆ ที่ไม่คุ้นเคยกับชาวบ้านแถบนั้น สิ่งที่ชาวบ้านสังเกตเห็น และนำไปสู่ความหวาดระแวงคือ ตาพวงชอบกินของดิบของคาว โดยเฉพาะอาหารพื้นบ้านอย่างก้อยดิบ หรือเนื้อสดเป็นประจำ พฤติกรรมนี้ขัดแย้งกับวิถีชีวิตชาวเมืองในยุคนั้น ที่เน้นการปรุงอาหารสุก เมื่อโรคระบาดมาเยือน ในยุคนั้น โรคระบาดที่ทำให้คนป่วยและเสียชีวิตอย่างกระทันหันได้แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างหวาดกลัว และไม่เข้าใจถึงสาเหตุของการเจ็บป่วย ในสังคมที่ความรู้ทางการแพทย์ยังไม่แพร่หลาย เมื่อมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น ความเชื่อเรื่องผีสางจึงเข้ามามีบทบาทในการอธิบายสิ่งต่างๆ เมื่อมีคนล้มป่วยและตายอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านก็เริ่มโยงเหตุการณ์ทั้งหมดเข้ากับตาพวง ที่มีพฤติกรรมแตกต่างจากคนอื่น พวกเขาเริ่มลือกันว่า ตาพวงคือผีปอบ ที่มาพร้อมกับโรคระบาด และกำลังกินตับไตไส้พุงของคนในหมู่บ้านเพื่อดำรงชีวิต อำนาจผีปอบ และการขับไล่ ความหวาดกลัวแปรเปลี่ยน เป็นความเกลียดชัง และการรวมกลุ่มกัน เพื่อขับไล่ ชาวบ้านพากันไปปรึกษาหมอผี และผู้มีวิชาอาคมในพื้นที่ ซึ่งก็ตอกย้ำความเชื่อว่า โรคระบาดเกิดจากอำนาจผีปอบ ที่สิงสู่ในตัวตาพวง ชาวบ้านจำนวนมากรวมตัวกันบุกไปที่กระท่อมของตาพวง พวกเขาไม่ได้ลงมือฆ่า แต่ได้เผากระท่อม และขับไล่ตาพวงออกจากหมู่บ้านอย่างรุนแรงจนตาพวง ต้องหลบหนีออกจากพื้นที่ไปในที่สุด เรื่องราวของปอบตาพวง ถูกบันทึกไว้ในหนังสือวชิรญาณวิเศษ ซึ่งเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ และวรรณคดีในสมัยรัชกาลที่ ห้า โดยระบุชื่อเรื่องว่า อำนาจผีปอบ นี่จึงกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้นักวิชาการหลายคนยกให้ ตาพวงเป็น ปอบตัวแรกที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ไทย อย่างเป็นทางการ ข้อถกเถียงที่ตามมา แม้จะมีบันทึกไว้ แต่เรื่องราวของปอบตาพวงก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันในปัจจุบัน นักวิชาการบางส่วนมองว่า การกล่าวหาที่ผิดพลาด ตาพวงอาจเป็นเพียงชายต่างถิ่นที่มีความเชื่อหรือพฤติกรรมการกินที่แตกต่างจากคนในพื้นที่ และการกล่าวหาว่าเป็นปอบเป็นเพียงการหาแพ้รับบาปในช่วงที่เกิดโรคระบาดรุนแรง ตำนานที่ถูกสร้าง การบันทึกเรื่องราวนี้อาจเป็นเพียงการสะท้อน ความเชื่อพื้นถิ่นที่มีอยู่แล้วในสังคมสยามยุคนั้น